ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าดึงเอาสองเส้นมาเกาะสองเส้นเด้อ
โอ้ยรู้อ่ะ
เอาเอาสองข้างมา
ถ่ายอยู่เนี่ยนี่ถ่ายอยู่
ดึงดึงดึง แต่จืดระวังมันสะบัด เบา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มาเว้ย
เฮ้ยไม่ได้ล็อกกันเนี่ย
มาถอยมาด้วย เบาพอพอเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวก่อน
พอพอพอเดี๋ยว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 
ข้างหน้าเดี๋ยวก่อน มามาเก็บมาเก็บ
มาเก็บมาเก็บแกะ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  จะไปอีกไหมเนี่ย
สลิงมันฟูมันไม่ล็อกเหรอเสร็จ
เออมันไม่ล็อกเหมือนรูดกึดกึดกึดอ่ะ
เอาเหรอ
ไอตัวเนี้ยมันแกบิดยังไง
ล็อกแล้วเราเราล็อกแล้ว
ดึงออกไปดึงออกไปเลี้ยงออกไป
เดี๋ยวก่อน รอก่อน
ค่อยๆดึงตึงๆอ่ะ ดึงไว้ดึงไว้
เอาละเผื่อได้ใช้อีก
จะไปอีกว่าได้ล่ะ อ่าครับ
ไว้หลังรถนู้นเลย
ไปไม่ได้แล้วมั้งข้างบนก็ติดอยู่ดี
ถอยถอยต้องถอย
พอมา
รองเท้ารองเท้า
ข้างบนก็ติดอยู่ดี
ไม่ได้แล้วอ๋อ
โอ่งมันชัน
ถอย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะที่ผ่านแล้วคราวนี้โอ้ถอยแล้ว
ขึ้นได้เนี่ย
มันต้องมีจริงๆมันต้องมีรถที่หน้าอีกคันนึงอะ
ตัดใช่ไหม
ต้องกลับนะกลับก็ต้องถอยยาว
ถอย
แถวนี้ไม่มีให้กลับเลยเนี่ย
มึงกลับ กลับล่องเนี้ยแหละ มันสุดได้ยังวะปิดได้ยังเนี่ยปิดแล้วนะ